สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอก วันนี้เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 มีเรื่องสำคัญที่ต้องแจ้งให้ทุกท่านทราบเกี่ยวกับการตรวจสอบชื่อผู้ใช้ซิมมือถือกับบัญชีโมบายแบงกิ้ง หากใครได้รับการแจ้งเตือนจากแอปธนาคารหรือโมบายแบงกิ้งว่าชื่อผู้ใช้ซิมมือถือ และชื่อบัญชีธนาคารของคุณไม่ตรงกันรีบดำเนินการแก้ไขทันที เหตุผลที่รัฐบาลเริ่มบังคับใช้นโยบายนี้ รัฐบาลเริ่มใช้มาตรการเข้มงวดเพื่อลดปัญหาซิมเถื่อน และบัญชีม้าที่ถูกใช้ในการหลอกลวงประชาชน โดยเฉพาะจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นปัญหามายาวนาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีหมายเลขโทรศัพท์ที่เปิดใช้งานในประเทศไทยทั้งหมด 120 ล้านหมายเลข แบ่งออกเป็น กลุ่มแรกจำนวน 75.8 ล้านหมายเลขไม่มีปัญหา เพราะชื่อเจ้าของซิมและบัญชีธนาคารตรงกัน กลุ่มที่ 2 และ 3 กว่า 40 ล้านหมายเลขมีปัญหาเนื่องจากชื่อเจ้าของซิม และชื่อบัญชีธนาคารไม่ตรงกัน หรือเป็นหมายเลขที่ไม่มีข้อมูลเจ้าของเลย ขั้นตอนการแจ้งเตือนและวิธีแก้ไข ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นต้นไปธนาคารจะส่งแจ้งเตือนผ่านแอป Mobile Banking ของแต่ละธนาคาร ไม่มีการส่ง SMS ดังนั้นหากได้รับข้อความ SMS ขอให้ระวังการหลอกลวง หากได้รับการแจ้งเตือนว่าชื่อผู้ใช้ซิมและบัญชี ธนาคารไม่ตรงกันต้องแก้ไขภายใน 90 วัน หรือภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 วิธีแก้ไขสามารถทำได้โดย ไปที่ศูนย์บริการเครือข่ายมือถือ เช่น AIS True dtac เพื่ออัปเดตชื่อให้ตรงกับชื่อบัญชีธนาคาร หรือไปที่ธนาคารเพื่อปรับข้อมูลบัญชีให้ตรงกับชื่อผู้ถือซิม ผลกระทบหากไม่ดำเนินการแก้ไขภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 ธนาคารจะระงับการใช้งานแอป Mobile Banking ชั่วคราว แต่ยังสามารถใช้บัตร ATM หรือบัตรเดบิตเพื่อถอนเงิน และทำธุรกรรมผ่านตู้ ATM ได้ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด กลุ่มที่ใช้ซิมมือถือในชื่อของบุคคลอื่นเช่น ลูกหลานซื้อซิมให้พ่อแม่ใช้งาน ผู้สูงอายุที่ให้ลูกหลานเปิดบัญชีธนาคารแทน ผู้ที่ใช้ซิมในชื่อของบุคคลในครอบครัว กรณีนี้สามารถแก้ไขได้โดยนำทะเบียนบ้านสูติบัตร หรือหลักฐานแสดงความสัมพันธ์ไปยื่นกับธนาคาร กลุ่มที่เป็นผู้ดูแลบุคคลพิเศษ เช่นคนพิการหรือผู้สูงอายุ ต้องมีเอกสารแต่งตั้งผู้พิทักษ์หรือเอกสารรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สรุปสิ่งที่ต้องทำ หากได้รับแจ้งเตือนในแอปธนาคารให้รีบตรวจสอบชื่อผู้ใช้ซิมและบัญชีธนาคาร หากชื่อไม่ตรงกันต้องรีบดำเนินการแก้ไขภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 สามารถติดต่อศูนย์บริการมือถือ หรือธนาคารเพื่อขอแก้ไขข้อมูลได้ อย่าหลงเชื่อข้อความ หลอกลวง ไม่มีการส่ง SMS แจ้งเตือน ธนาคารจะส่งการแจ้งเตือนผ่านแอป Mobile Banking เท่านั้น สำหรับใครที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คอลเซ็นเตอร์ของธนาคารหรือศูนย์บริการเครือข่ายมือถือของท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องนายเอก เพื่อรับข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับมาตรการจากรัฐบาล แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป